สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ จะมารีวิวค่ะ BB Body Lotion ให้เพื่อนๆได้ แนะนำเพื่อนๆไปใช้กันนะคะ เพราะว่า Kathy ใช้แล้วดีมาก แล้วก็ใช้กันในหมู่เพื่อน เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีโอกาสได้ตัวทดลองมาลองใช้แล้วแบบชอบกันมากติดใจกันมากเลย เพราะมันดูเป็นแบบขาวเป็นธรรมชาตินะคะ ก็นี่ค่ะเป็นยี่ห้อ babykiss นะคะ ก็เป็นนำเข้าส่วนผสมจากเยอรมันให้ดู อันนี้สีขาวมันมีสีสีด้วยกัน สีขาว สีชมพู สีเขียว สีเบจนะคะ ซึ่ง คนที่ผิวคล้ำเป็นพิเศษนะคะ เวลาถ้าเคยลองทาBB Body ใช่ไหมจะรู้สึกว่าถ้าทาสีขาวมันจะทำให้ผิวเราดูออกเป็นทางเทาๆ จะดูไม่ธรรมชาติที่แนะนำสำหรับใครที่ผิวคล้ำนะคะ ให้ใช้สีเขียวไม่ก็สีเบจจะดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ และที่สำคัญทุกสีจะให้ความขาวผิวเราขาวขึ้นประมาณ4เลเวลเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกตัวนะคะ ใส่ shimmer ซึ่งเป็น shimmer ที่เป็นเกรดเดียวกับ shimmer ที่ใส่เครื่องสำอางหน้าเลย เพราะว่าใส่ไปปุ๊บนี่เวลาเราทาอะไรอย่างนี้มันจะไม่ได้ดูว่าเอ้ยใส่กากเพชรมาหรือเปล่า แต่ว่ามันจะดูเป็นธรรมชาติดูเหมือนว่าผิวเราเป็นแบบน้ำน้ำออร่าออร่าอะไรอย่างนี้แบบวิงวิงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนผสมของมันนะคะ ข้างในนี้มันใส่วิตามินซีและคอลลาเจนด้วย ไอ้วิตามินซีนี่ก็คือใช้ไประยะยาวทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นในระยะยาวด้วยนะคะ ซึ่งเป็นวิตามินซีเกรดดีเกรดจากเยอรมัน ซึ่ง วิตามินซีนี่ถึงใส่เยอะแค่ไหนถ้าเป็นเกรดไม่ดีมันไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ อย่างเราจะเห็นแบบตามร้านขายยาอะไรเงี้ยวิตามินซีเหมือนกันแต่ว่าแต่ละยี่ห้อราคาไม่เท่ากันเพราะมันอยู่ที่เกรดวิตามินซีใช่ไหมอันนี้คือเห็นผลความกระจ่างใสแน่นอนแคทตี้แบบ confirm นะคะ แล้วก็ แต่ละสีนะคะจะมีกลิ่นไม่เหมือนกัน ซึ่งกลิ่นมันหอมมากนะคะ อย่างสีขาวเป็นกลิ่นแบบกลิ่นนม milky อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งแคทตี้คิดว่าสีขาวเหมาะคนที่ต้องการให้ผิวขาวขึ้นค่อนข้างเยอะกว่า ขาวขึ้นมากนะคะแคทตี้แนะนำว่าให้เหมาะกับคนที่ผิวขาวเนาะจะทาแล้วดูไม่หลอกอย่างแคทตี้ทาสีขาว ก็คือจะดูขาวขึ้นแล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะ อย่างนี้จะดูไม่หลอกแล้วก็อาถัดไปสีชมพูทำให้เราดูออกขาวอมชมพู healthy เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวซีด หรือขาวเหลืองขาวเหลืองทาสีชมพูนี่จะดูผ่องมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับสีเขียวเหมาะสำหรับคนที่เป็นรอยแดงเยอะที่ต้องการปิดรอยแดง เช่น อย่าง Kathy ก็ความจริง Kathy ชอบทุกสีเลยเพราะ Kathy ทาได้หมดเลยอย่างขาของ Kathy นะคะ ไปเลเซอร์ขนมามันจะมีแบบว่าถ้าใครเลเซอร์ขนจะรู้มันจะมีแบบเป็นจุดแดงๆจุดแดงๆเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ เวลาทานี่ไปเรียบเนียนมองไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวคล้ำด้วยเพราะทาสีเขียวจะไม่ดูรอยไม่ดูหลอกจะดูธรรมชาติมากนะคะ แล้วก็สีเบจค่ะ ได้ทุกผิวเลยนะคะ ปกปิดรอยดีมาก แล้วก็เป็นธรรมชาติสุดๆ ก็คือคนผิวคล้ำทาสีเบจก็ธรรมชาติไม่ลอยนะคะ ก็และทุกตัวนะคะมันจะใส่มีส่วนผสมของวิตามินซีคอลลาเจนไอ้คอลลาเจนนี่ทำให้มันเกลี่ยง่ายนะคะ ก็คือทาปุ๊บถูกลืนไปกับผิวไม่ติดขนนะคะ ทาง่ายมากแล้วก็ กลิ่นหอมมากนะคะ อย่างนี้กลิ่นแบบผลไม้รวม กลิ่นวานิลา กลิ่นนม กลิ่นสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ กลิ่นแบบมันเหมือนแบบถ้าจะทาแทนน้ำหอมได้เลยค่ะ กลิ่นประมาณแบบพวก Victoria's Secret เลยก็ว่าได้นะคะ คือที่ชอบมากก็คือกลางวันทาไปก็กันแดดด้วย เพราะมีกันแดด SPF 30 กันน้ำด้วย ก็คือเหงื่อไหลอะไรไม่ได้เป็นคราบแน่นอนนะคะ ดูขาวออร่าแบบธรรมชาติแคทตี้จะทารีวิวให้เพื่อนดูดีกว่า แต่ว่า นี่เพิ่งได้มานะคะ มันซีลอยู่ไม่อยากแกะเสียดาย เพราะว่าเรามี tester อยู่แล้วค่ะ ขอทาตัว tester ให้ดูนะคะ ลองเป็นสีชมพูให้เพื่อนๆดูกันเนาะ อันนี้เทียบให้ดูก่อนค่ะสองข้าง นี่นะคะ ยังไม่ทา จะทาข้างนี้ให้ดู นี่นะคะ มันเกลี่ยง่ายมาก ดูไปพร้อมๆกันเลยว่าขาวขึ้นกี่ระดับ เกลี่ยง่ายมากค่ะที่มีขนนะคะ แต่มันซึมเข้าไปเลย และกลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นแบบ candy candy สตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้นะคะ ทาไปแบบเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองเลยนะแบบเป็นผู้หญิงแบบผิวสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ หอมมาก นี่นะคะ อ่ะ ทาละ ไม่ทา เห็นปะ ขาวขึ้นหลายระดับ เดี๋ยวทาย้ำให้ดูอีกที คือต้องการให้ขาวขึ้นแค่ไหนเราใส่ทาย้ำเข้าไปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ผิวคล้ำนี่ยิ่งจะเห็นผลชัด ยิ่งจะเห็นชัดเลยว่ามันขาวขึ้นเยอะมากแบบ เพื่อน Kathy หลายคนแบบ ปัจจุบันติดใจอะไรอย่างนี้หมดแล้วแบบ เมื่อไหร่จะเอามาอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็เอามาแล้ว แต่ Kathy ต้องขอลองที่ขาให้เพื่อนๆดูกับขา มันจะเห็นชัดมากเพราะขา Kathy จะแบบเหมือนมีจุดแดงๆที่เป็นเขาเรียกอะไรอะรอยที่ Kathy เคยแบบเลเซอร์ขนอะไรอย่างนี้นะคะ ยิ่งแบบเห็นชัดมาก นี่อ่ะ อันเก่าอ่ะ นี่ขนาดขาวนะ มันยังเห็นชัดขนาดนี้เลยอ่ะ เป็นทางม้าลายเลย ดูดิ อ่ะ เห็นป่ะว่ามันขาวขึ้น ขอทาขาให้ดูดีกว่า แป๊บนึงนะคะ ทาขาให้ดู นี่อ่ะนะ นี่คือขา เอ้ย มันไม่ค่อยเห็นเลย ขอกดกล้องก่อน นี่ขานะคะ นี่นะคะขา อ่ะ บีบมาเท่านี้นะคะ เอาข้างนี้แล้วกันเนาะ ข้างไหน ข้างไหน เอาข้างไหน แต่แสงมันไม่เท่ากันอ่ะ เอาข้างนี้แล้วกัน นี่ อ่ะ ขาวขึ้นไหม ขาวขึ้นหลายระดับมากนะคะยิ่งถ้าใครแบบ มีรอยอะไรอย่างเงี้ยคือต้องชอบมากแน่เพราะมันทำให้เราแบบดูผิวเรียบเนียนอะแนะนำว่าให้ทาคออะไรอย่างงี้ด้วยนะคะแต่ว่า เวลาทานี่อย่าลืมล้างมือเราต้องล้างมือนะเพราะว่าตรงมือมันจะแบบติดเยอะเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ก็คือเดี๋ยวไปจับอะไรมันจะเป็นติดนะคะแต่ว่าขอบอก confirm ว่ามันติดน้อยกว่ายี่ห้ออื่นมากก็คือเคยลองแบบไปซื้อมาลองของบางอันแบบโอ้โหแบบ ใส่ชุดดำไม่ได้เลยติดเละไปหมดอันนี้ถือว่าแบบซึมแบบดีมากคุณภาพแบบ ชอบมากๆสุดๆนะคะแล้วก็แนะนำว่าให้ทาทุกวันนะคะเพราะว่า ผิวจะได้ขาวผิวจริงก็คือจะได้ขาวขึ้นไปด้วยแล้วก็ดูสวยทุกวันด้วยเนาะเดี๋ยวแบบงงว่าเอ๊ะวันนี้ขาววันนี้ดำอะไรอย่างงี้งงนะคะก็คือตอนนี้มี500หลอดเท่านั้นนะคะก็มีเพื่อนจองไปแบบเยอะมากเลยอะเหลือประมาณ300 กว่านะคะตอนนี้ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สั่งได้ที่อีเมลนะคะ babykissthailand@gmail.com นะคะเดี๋ยว Kathy จะ เขียนอีเมลให้นะคะก็หลอดเท่านี้นะคะเยอะมากนะคะ150กรัมราคาก็ตอนนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นอยู่นะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดขายเป็นทางการราคาก็650บาทมี4สี4กลิ่นนะคะก็กลิ่นสตรอเบอรี่นมผลไม้รวมวานิลาหลุดนี่นะคะ ให้ดู โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม follow กันจุ๊บๆ